สวัสดีครับเกมท่านครับสู่รายการ kenglengame review อยู่กับเกม Resident Evil Remaster นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเราทำอะไรไปแล้วบ้าง ผมขอนั่งเช็คแผนที่แป๊บหนึ่งนะ เรายังไม่ทำอะไรอีก ชั้น2เนี่ยเราเคลียร์กันหมดแล้ว มันจะมีบางห้องที่ยังเข้าไม่ได้ ไอห้องนั้นลิฟต์ ห้องนั้นติดแดง มันติดแดงติดห้องนั้น Lock from the other side อ่ะฮะ เราก็ทางนู้นอีก มันไป เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ แล้วก็ประตูแรกของ U Hall นะ ตรงโซนด้านล่างขวานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปตรงนั้นกัน เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆนี้พอดีไง เราเดินไปตรงนั้นกันนะครับ โอเค ข้าวของเตรียมไปให้พร้อม อันนี้เหลือนัดเดียวฉุกเฉินจริงๆ ไม่เราเก็บเลยไหมล่ะ เดี๋ยวเราเอาอันอื่นไปเปลี่ยนแทน มันคงไม่วิ่งมาบ่อยหรอกจริง อ๋อใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมหยิบอันนี้ก่อน First Aid Box คือเขา ผมไปอ่านมาว่า First Aid Box อะมันต้อง examine อีกทีหนึ่งว่ามันจะได้ของข้างใน ผมนึกว่าใช้ได้เลย เขาบอกให้สำรวจก่อน ไม่มีอะไรผิดปกติ เปิดไงอะ เปิดไม่ได้อะ โอ้โห กว่าจะเปิดได้ เนี่ย มี First Aid Spray อยู่ข้างใน เราพกกระบอกนี้เราไปด้วย ช็อตกันยามจำเป็น นั้นรีโหลดให้พร้อม แต่ห้องนั้นอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ มันก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ Jewelry Box มันไอ้นี่ไม่ได้ ตัวบอกว่าต้องใช้แสง ไป ผมไล่ปลดล็อกห้องส่วนใหญ่ไว้แล้วไง เราจะเข้าชนชั้น2กันนะ แล้วก็ part ที่แล้วมีอะไรไม่รู้พังกระจกตรงทางเดินตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบกันที่หลัง เดี๋ยวผมถืออะไรอะ ผมไม่ได้ equip อะไรเลยนี่หว่า ว่าทำไมจิวไม่ถือปืน ประตูทางนี้ มาดูกันนะว่าจะมีอะไรรอเราอยู่นะ ไม่เอาหมาแล้วนะ เชี่ย
Richard!
ริชาร์ด
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
You're wounded!
คุณบาดเจ็บ
This whole place is a
ตอนนี้แล้ว มัน
killing zone.
บ้าชัด
There are
มันมีสัตว์ประหลาด
monsters.
What did this to you?
มันทำอะไรกับคุณ
A big snake.
งูใหญ่
And it had to be poisonous.
แล้วมันก็มีพิษด้วย
Poisonous?
มีพิษเหรอ
Richard, hold on.
ริชาร์ด รอก่อน
Bring me serum.
เอาเซรั่มให้ ฉัน
I saw some, but
ฉันเห็น
didn't bring any.
แต่ว่าเอา มาไม่ได้เลย
I'll go and get it, okay?
เดี๋ยวฉันไป เอามาให้นะ
You're gonna make it.
นายต้องรอดไปได้นะ
Thanks.
ไปไหนนะ เอาเซรั่ม โอเค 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 เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน โอเค เอ๊ะ ระหว่างทางมันจะโอเคไหมเนี่ย วิเวกวิโหวงเหวงมาก แต่เคลียร์หมดทางหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ห้องแรกทางนี้ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนไม่ควรมาทางนี้เลย โอเค ผิดห้อง ห้องนี้สิ เกือบนะ ยังมีคิมสันอยู่นะเต็มเลยนะ ก็บอกว่างูใหญ่ ไอ้ยอนน่ะเหรอ จังหวะนี้ถ้ามีตัวต้องกัดกูแล้ว จริงตรงนี้แถวนี้แหละ นี่ไง เซรุ่ม มีไหมมีเรื่องไหม อย่ามีเลยอุตส่าห์เคลียร์ทางไว้แล้วไปวิ่งกลับไป ริชาร์ดเพื่อนรอเราด้วย นายอย่าเพิ่งตายนะ แล้วถ้ากูจะเจองูทำไมกูยังไม่เจอเฮิร์ฟฟ้าเลย มันต้องผสมกิน เพื่อนใจเย็นนะนายจะต้องไม่ตายเพราะเราไปเอาเซรุ่มแบบ The Flash
Here, Richard.
ริ ชาร์ด
I'm gonna give you a shot.
เดี๋ยวฉันจะ ฉีดให้นายนะใจเย็นนะ
Hang in there.
Jill, here's my radio.
จิวอันนี้วิทยุของฉัน เอาไป
Take it. I'm...
ฉัน
<laughs> Does it ever not hurt?
มันไม่ถึกเจ็บเลย Delay the in เป็นไงบ้างเพื่อน
I'm okay.
ฉันโอเค
The others...
คนอื่น อืมฮึ เดี๋ยวนะถ้าริชาร์ดตายริชาร์ดอยู่ตรงนี้เหรอ พาที่แล้วนายก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน กูว่าแล้ว จึง อันนี้นับว่าไหม้ไหม ต้องเผาอีกทีหนึ่งปะ เพื่อความมั่นใจ ขอบคุณครับ มันมืดอะ ถ้าอลิกระจุดซะ มีอีกไหม shotgun shell ขอบคุณค่ะ แต่เต็มตัวนี่ว่า ไอเทม โอ้ย จี ถอยไม่ทัน ตายไหม ไม่ตายด้วย โอ้ ตื่นเต้น เร้าใจ ใช้ defensive เยอะไปไหม เผาจะไม่เกิดอีก เอ๋ เหมือนจะเป็นของสำคัญซะด้วยสิ โน้ตเพลงเหรอ ต้องใช้ซะด้วย เปลี่ยนมา equip อันนี้แทนก่อนแล้วกัน ต้องเอาของไปเก็บอะแป๊บหนึ่ง
เรื่องนี้เลยของตัว เดี๋ยวก็ได้ อยู่โอเคโอเคพี่ชากำลังพักอยู่แล้วโอ้ยปล่อยเขาไว้อย่างนี้โอ้จริงเหรอเดี๋ยวอะไรอ๋อที่มาไป ไม่ออกเก็บไปเออใช่ห้องที่ มีหนังสือโอเคไม่เก็บไม่ตัวไหน ไอ้สไลด์เนี่ยอยากจะไม่มีสไลด์ น้ำมันไม่ไปห้องเติมเติมเก็บแล้ว ไฟ เดี๋ยวมาเติมไหมเติมโอเคหมดยังเหลือนิดหน่อยได้แล้วตามหมดห้องอื่นที่ไหนผมจะสั่งโอ้ห้องบ้านว่ะ เกี่ยวอะไรพอ โอเคไปเดี๋ยวเข้าห้องที่เป็นเลย ที่ผมได้ก่อนมันไม่ต้องหาเพิ่มใช่ไหมมันครบดีแล้วอันนี้เขาแบบฉีกไม่ได้ออกเนี่ยผมได้ใส่ของเป็นเรื่องนะตอนเล่นภาคเก่า อย่าได้อะไรตายมาไปเลยห้องแล้วเรียกที่หา เพื่อจะตายไหม เห็นท่ามึงมีเสียงออกมาแล้วเดิมแล้วก็ให้เปลี่ยนไป
Musical Score The beginning and the last section of the music are missing. ท่อนเริ่มกับท่อนจบหายไป ไปห้องนู้นกัน ห้องที่มีเปียโน มันมีเนื้อเพลงอีกส่วนหนึ่ง ผมจำได้ว่ารอบนั้นนะที่เล่นไปแล้วตาย ผมเลยยังไม่ไปเก็บ เพราะมันยังไม่ได้ใช้ จริงๆห้องข้างบนนี้ไปได้เปล่าวะ ห้องเนี้ย โอ้โห อย่างอยากย้ายไปเล่นดนตรีหน่อยเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่ง เรายังคงกลัวนายทุกครั้งว่านายจะไม่เหมือนเดิม อดทนไว้ริชาร์ด นายทำได้ ถ้านายตายแล้วเป็นอะไรไปเอากระสุนให้เราด้วย
ไปดูนี่ก่อน ห้องอยู่ข้างล่าง ในการต้องเสียงอะไรนะ
เดินไปทางไหนทางก็สะอาด ไม่สะอาดไม่ใช่เรา เนื้อเพลงอยู่นี่ ต้องดันใหม่เหรอ ดันเพียงนี้แหละ เหมือนกัน ค่าเท่ากัน กดผิด เอ็กซ์ไม มันชื่อเขียนไว้ว่า Moonlight Sonata อะไรเป็นสมุดนี่คือต้อง สำรวจอย่างนี้หมดเลยเหรอ มีแค่ส่วนเริ่มแล้วก็ส่วนจบของเพลง ครบทั้งเพลงแล้ว แผ่นสมบูรณ์ของ Moonlight Sonata มีห้องเปิด มีอะไรให้กูสยองขวัญเล่นก่อนไหม ไม่มีนะ ล่อตาล่อใจอะไรเอ่ย Trevor Diary 24 พฤศจิกายน 1967 11 วันผ่านไปแล้วตั้งแต่มาถึงที่สถานที่แห่งนี้ แล้วฉันมาจบลงอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คนในแลบ คนในชุดแลบพาฉัน merge plate with food and said อะไร ขอโทษที่ต้องพาคุณมาที่นี่ แต่มันเป็นเพื่อเรื่องของความปลอดภัย หลังจากนั่นแหละคือตอนที่เขาต่อยฉัน ตอนนี้มันก็ดู make sense แล้ว มันตรงนั้นมีแค่2คนเท่านั้นที่รู้ความลับของแมนชั่นนี้ ท่านสเปนเซอร์กับฉัน ถ้าเกิดพวกเขาฆ่าฉัน ท่านสเปนเซอร์จะเป็นคนเดียวที่รู้ความลับนี้ แต่มันเพื่ออะไรกันล่ะ มันไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนี่ ตอนนี้มันอันตรายมากเลยที่นี่ ครอบครัวของฉัน หวังว่าทุกอย่างมันจะถูกต้อง ฉันตัดสินใจที่จะหนี เจสสิก้า ลิซ่า ฉันขอภาวนาให้เธอทั้งสองคนนั้นปลอดภัย วันที่ 26 พฤศจิกายน 1967 นี่ฉันมันไม่ระวังตัวขนาดนี้เนี่ย ฉันเสียไฟแช็กอันโปรดที่เจสสิก้าให้ฉันไว้ตอนวันเกิด ตอนนี้มันกำลังจะทำ มันทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นมากในการหนีในที่มืดๆแบบนี้ วันที่ 13 วันพฤศจิกาที่ 13 จะเป็นวันที่โชคชะตาของฉันถูกลิขิตไว้ คุณป้าของฉันนั้นรักษาตัว แค่เพียง 3 วันก่อนหน้านั้น เจสสิก้าและฉันบอกกันว่าพวกเขานั้นจะไปเยี่ยมเธอ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถไปกับพวกเขาได้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ว่าฉันจะเขียนความทรงจำนี้ให้มันกลับมากับฉันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่ฉันจะสลบไป ฉันจำได้ว่ามีผู้ชายอยู่ในชุดแลบบอกกับฉันอะไรประมาณว่า เหมือนว่าครอบครัวของนายก็จะเรียบร้อยแล้ว is already จุดๆหวังว่าพวกเขาจะปลอดภัยแล้วกัน วันที่ 27 พฤศจิกายน 1967 ยังไงก็ตามเนี่ย ฉันจัดการที่จะ ออกไปจากห้องนั้นได้แล้ว แต่ว่าการออกมาจากแมนชั่นนี้เนี่ย มันไม่ง่ายเลย ฉันจะต้อง ผ่านกับดักทั้งหมด Tiger Eye Gold Emblem แล้วฉันก็พยายาม ฉันก็ลองพยายามแล้วก็จำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เนาะ Gold Emblem ถ้าหยิบมันก็จะปิดนะ อย่าเอาอะไรลงมาเสิร์ฟเลย คืนก็ได้ กดยากกดเย็นจังวะ อยากได้ต้องเอา emblem ไม้มาแลกกัน ไปให้อย่างนี้ไม่ได้ ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปห้อง save ห้องนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เสียงดัง ทำไมดนตรีนี้เล่นอีกแล้ววะ เป็นเพลงประจำห้องนี้เหรอ เปลี่ยนเพลงได้ไหม มันไม่มีตัวอะไรแล้วอะ น่ากลัว
ไม่น่าเลยไหมถ้าจริงๆเรียบร้อยเก็บเปลี่ยนใส่เราจบวิ่งไปนู่น เดี๋ยวไม่ใส่ เราเอา อันนี้การมีอันนี้น่าเอาไปอีกไปเลยนี่น่าอีกก่อนว่าจะเจออะไรไปได้
วิ่งกลับมาอีกรอบนะ เราจะเอา grenade launcher ไปไหม ถามกับตัวเอง เอามา grenade launcher แล้วก็ สเปรย์ฉุกเฉิน สเปรย์ฉุกเฉินคือชื่อญี่ปุ่นของ First Aid Spray นะ แล้วก็ ลูกไฟ เนี่ย Incendiary Shield กระสุนเป็นกระสุนระเบิดไฟ แล้วเราก็ไม่อ่านเลยไง ก็ไม่รู้ว่ากูต้องเผาจนกลายเป็น Crimson Head กันจะทั่วคฤหาสน์แล้ว เหลือไว้ช่องหนึ่งเผื่อเก็บอะไร โอ้ยมันต้องมีของแจกบ้างแหละ ใช่จะ save ไหม save ก่อนได้ไหม มันไม่ค่อยมีอะไรนะพันเนี่ย แค่ไปเก็บของแค่นี้ อันนี้ไม่อยู่ในคลิปนะ แต่เดี๋ยวผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอา Gold Emblem มาใส่กล่องนี้เอาไว้ เดี๋ยวผมหยิบ เดี๋ยวผมจะวิ่งมาเอา Gold Emblem มาใส่ แล้วเดี๋ยวผมจะ save นะครับ ผมจะไม่ต้องก็วิ่งกลับไปเอาอีก แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยว ย้ำอีกที ไปเอา Gold Emblem นะครับ อันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่อยู่ในคลิปนะ จะได้ไม่เกินเวลา ตรงนี้ประมาณสักเกือบๆ30 นาทีได้แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา อย่าลืมเปิด Fanpage keng Gamer นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับ บนไอ้นี่มันอะไรปะ อ๋อ โอเค แค่นี้ ก็part หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ KGR ลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ